ว่า ผลลัพธ์ที่เขาใช้ดื่มใช้ชาค่ะก็คือมดลูกที่มันต่ำแล้วย้อยออกมาค่ะ คุณเชื่อไหมว่ามันหุบ เข้าไปไปเข้าที่ปกติ นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากค่ะจากการที่นิชชี่ค่ะขอพี่หินถามว่าบางคนก็ อ่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับพี่หินด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับสินค้าเราดีด้วยถูกไหมคะมันก็ต้องประกอบกันถูกไหมคะ คุณคิดดูนะคะคนที่ทรมานมาเป็นสิบสิบปีจากการที่มดลูกต่ำแล้วย้อยออกมาเขามีลูกสามคนใช่ไหมคะนะถ้าจำไม่ผิดเนาะเขามีลูกสามคนแล้วมดลูกค่ะเขาก็ต่ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันไม่ใช่ต่ำครูก็เป็นมดลูกคว่ำแล้วต่ำเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คือหายเป็นปกติแล้วเนาะแต่อันนี้ค่ะเป็นมดลูกต่ำแล้วย้อยออกมาข้างนอกนะคะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ค่ะเข้าอู่ปกติแล้วนะคะเข้าอู่ปกติแล้วเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะ ลูกของเขาฟังนะคะไม่ใช่เรื่องที่ครูตื่นเต้นคืออ่ะอันนี้ก็หนึ่งละอันนี้ก็หนึ่งแต่ก็ยัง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 ธรรมดาคุณอาจจะมองว่าธรรมดาเพราะว่าขนาดคนที่เป็นอะไรนะ อะไรอะไรนะมีติ่งออกมาจากก้นมีติ่งออกมาจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังยังยุบเข้าไปเนาะอันนี้ก็เราเคยฟังกันแล้วมันก็เหมือนบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับครูอะค่ะ ครูว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีสำหรับคนที่ป่วยแล้วดีขึ้นนะคะ